เวลาโจทย์ที่มันเป็นเส้นขนานแบบ จริงๆมันมีเส้นขนาน เอ บี กับ ซี ดี ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าปกติแล้วเนี่ยมันสองเส้นมันจะมีเส้นผ่าไง แต่ทำไมข้อนี้มันเหมือนมีรอยหยัก กว่าจะเส้นหนึ่งมาถึงเส้นหนึ่งทำไมมันหยักหลาย หลายขยักเหลือเกิน ข้อแบบนี้เราทำยังไง ถ้าหนูเจอเส้นขนานสองเส้นแบบนี้นะ ข้อนี้เริ่มมาแล้วนะ ให้ลากเส้นเพิ่มค่ะ ถ้ามันเจอเส้นตัดหรือเส้นขนานที่มันมีรอยหยักนะ ดูมันขาดขาดไปนิดนึงหรือเปล่า เราเติมเส้นหน่อยดีไหม เส้นขนานเนี่ยมันมีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง มันเติมเส้นได้เยอะ แล้วพวกเส้นขนานหรือเส้นตรงมันต่อยาวเท่าไหร่ก็ได้ อยากต่อเท่าไหร่ก็ต่อค่ะ ต่อเส้นค่ะ พอเราต่อเส้นเนี่ย เราจะเติมมุมได้เยอะขึ้นเยอะมากๆเลย เช่น ตรงเนี้ยเติมได้ละ เห็นตรงนี้ป่ะ คุณน้ำไฮไลท์ตัวนี้นะ เรารู้ไหมล่ะว่าตรงนี้เท่าไหร่ สี่สิบไง ถูกไหม มุมข้างๆ มุมประชิดติดกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้คือ สี่สิบ พอเราเห็นว่า เออ ตรงนี้ สี่สิบ เอ้ย แสดงว่าเราจะต้องโยงไปหารูปนี้ได้สิ เห็นรูปนี้ไหมว่ามันเป็นรูปอะไร รูปสามเหลี่ยม ข้อนี้เป็น พี ที เอส สตรีวิทย์เนาะ แต่คุณน้ำว่าข้อนี้ไม่ยากเลย อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม หนูก็เติมตรงไหนก่อนล่ะ ก็เติมมุมยอดตรงนี้ไง ตรงนี้ อ่า ถ้าใครเติมเส้นแบบคุณน้ำจะเห็นว่า เอ้ย มันเริ่มเห็นทางแล้ว เจอ สี่สิบ กับ ห้าสิบห้า ได้ แปดสิบห้า เจอตัวนี้เป็น แปดสิบห้า ปุ๊บ เขาถามหามุม บี เอ อี ใช่ป่ะ คุณน้ำไฮไลท์สีอะไรดี อ่า เดี๋ยวขอไฮไลท์ตัวนี้ก่อน บี เอ อี อยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ โอเค บี เอ อี คือมุมนี้ทำสีชมพูเลย ตัวนี้นะ กับมุมอะไรนะ ดี อี เอ ดี อี เอ คือมุมนี้ อ๋อ ห้าสิบห้า โจทย์ถามเราว่ามันมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อ๋อ โจทย์อยากรู้มุมนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่ามันจะมีมุมประเภทหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันแล้วมีค่าเท่ากัน เห็นตูดมันจิ้มกันป่ะ ฝั่งหนึ่งแปดห้า อีกฝั่งหนึ่งก็แปดห้าด้วยเนาะ อ่า อ่า ตัวนี้แปดห้าทั้งคู่นะ สีดำๆที่มันจิ้มกันอยู่ตัวนี้นะ แปดห้ากับแปดห้ามุมตรงข้าม หลังจากนั้นค่ะ เห็นตัวนี้ไหม อันนี้เราเรียกว่า C shape C shape ค่ะ ลากแล้วหนูจะได้คล้ายๆตัว C นี่ ครูน้ำให้จำว่ามันคือ C shape C shape คือมุมสองมุมนี้จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ จำนะ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ นั่นแหละ นั่นคือเทคนิคอีกเทคนิคนึงที่ปกติครูน้ำจะมีสอนอยู่ตลอดพวก ถ้าใครไปฟังคลิปจะครูน้ำจะพูดว่า ห้า ตัวอักษรใช่ไหม กับ สอง เทคนิค นั่นแหละ ลองไปฟังดูอีกทีนึง C shape คือรวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ภาษาไทยยาวๆคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเสมอ ยาวไหม มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเสมอ โอ้ย แค่ท่อง ท่องข้างหน้าก็ลืมข้างหลังละ C shape สั้นๆ รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นพอเราจำได้ปุ๊บ เฮ้ย ข้างล่าง แปดสิบห้า ข้างบนก็ต้องเป็น เก้าสิบห้า ใช่ไหม จบเลยข้อนี้ อันนี้จะเป็น เก้าสิบห้า อ่า หลังจากนั้นค่ะ เราก็เอาสองมุมนี้เป็นทำไง ลบกัน เอา เก้าสิบห้า ลบ ห้าสิบห้า ข้อนี้เลยตอบเท่าไหร่ลูก สี่สิบ องศา จบเลย โอเค?